สวัสดีครับ เล่าเรื่องร้อยตำนานในวันนี้ ขอนำเสนอเรื่องราวของนางมณโฑ ซึ่งชาติที่แล้ว นางมณโฑได้เกิดเป็นกบ นางมณโฑแต่เดิมมีชาติกำเนิดมาจากสัตว์ นางเป็นกบที่ถูกฤาษีอตันตาวชิราวิสูตรและมหาโรมสิงห์ชุบชีวิต ให้กลายร่างเป็นสาวงาม เมื่อครั้งที่นางมณโฑเกิดเป็นกบ นางเป็นสัตว์ที่มีความเคารพรักฤาษีทั้งสี่อย่างมาก นางกบได้ดื่มนมเป็นอาหารทุกเช้าจากฤาษี จึงทำให้นางกบมีความใกล้ชิด รู้สึกผูกพัน จึงก่อเป็นความกตัญญูเกิดขึ้น ถึงขนาดยอมเสี่ยงภยันตรายที่เกิดขึ้นกับฤาษี และมูลเหตุที่เปลี่ยนชีวิตของนางกบ ก็คือการแสดงความกตัญญูตอบแทนฤาษี เมื่อมีผู้ประสงค์ร้ายจะทำลายชีวิตของฤาษีทั้งสี่ เรื่องมีอยู่ว่าในครั้งหนึ่ง นางอนงซึ่งมีชาติกำเนิดเป็นนาค บุตรีของพญากาลนาค เกิดความรันจวนใจด้วยความกำหนัดในรสรัก จึงชำแรกพื้นดินขึ้นมาเพื่อที่จะหาคู่ นางพญานาคได้กลายร่างเป็นสาวน้อยงดงาม สอดสายสายตาแสวงหาคู่ครอง นางพญานาคไม่พบชายคนใดเลย ทำให้อารมณ์ความรู้สึกของนางทวีความรู้สึกที่ว่าเพลิงราคะร้อนรุ่มกลุ้มกาย แต่สิ่งที่ทดแทนความเร่าร้อนในเพลิงรักได้ก็คือ ภาพที่นางเห็นงูดินตัวผู้ ความดีใจทำให้นางกลายร่างเป็นนาคตามชาติเดิม การสมสู่กับงูดินเพศผู้จึงเป็นการดับความกระหายในความกำหนัดของนางพญานาคอนงลงได้บ้าง เวลานั้นการสมสู่ระหว่างนางนาคอนงกับงูดินก็ไม่อาจรอดพ้นสายตาของฤาษีทั้งสี่ไปได้ ความเคลือบแคลงและคำถามที่เกิดขึ้นในใจของฤาษีนั่นก็คือเหตุใดนางกษัตริย์นาคินีจึงยอมมาสิงสู่กับชาติดิรัจฉานเฉกเช่นงูดินเช่นนี้ เพราะสถานะของนาคกับงูดินนั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เปรียบเสมือนชาติกากับหงส์ การสมสู่ที่ดูผิดฝาผิดตัวของพญานาคและงูดินจึงดูไม่เหมาะสม ภาพอันน่าบัดสีจากการสมสู่ที่ดูต่ำช้าดังกล่าวทำให้ฤาษีทั้งสี่ทนดูไม่ได้ จึงคิดที่จะแยกนาคและงูที่เกี่ยวกระวัดรัดกันให้แยกออกจากกัน เมื่อนางพญานาครู้สึกตัว จึงเกิดความละอายใจ รีบหนีกลับไปยังนาคพิภพบาดาลของนางตามเดิม นางนาคอนงสมสู่กับงูดิน เป็นการดำเนินเรื่องที่เชื่อมโยงชีวิตของนางกบอย่างมีนัยสำคัญ เพราะเป็นปมความขัดแย้งที่เปลี่ยนชีวิตของนางกบไปตลอดกาล นางพญานาคอนงรู้สึกละอายและกลัวว่าความลับนี้จะแพร่งพรายไปสู่บิดา เพื่อไม่ให้ความอายที่นางก่อขึ้นล่วงรู้ไปถึงพญานาคผู้เป็นบิดา นางนาคอนง จึงเลื้อยมายังอาสมของนักพรตฤาษี เหลือบไปเห็นอ่างน้ำนมของพระฤาษีจึงไม่รีรอคายพิษลงไว้ทันที ซึ่งหากฤาษีทั้งสี่นั้นได้กินน้ำนมนี้ลงไป จะต้องสิ้นชีวิต ซึ่งปรากฏว่านางกบได้เห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง ด้วยความจงรักภักดีของนางกบ จึงสู้สละชีวิตของนางเพื่อรับพิษพญานาคเอาไว้ด้วยการกระโดดลงไปสู่บ่อน้ำนม น่าสังเกตว่าการสละชีวิตของนางกบเป็นการตั้งความหวังไว้ว่าการตายของนางซึ่งเป็นการตอบแทนผู้มีพระคุณนี้จะผลักดันให้นางได้เกิดเป็นมนุษย์ในชาติต่อมา ฝ่ายพระฤาษีทั้งสี่ซึ่งตามเดิมก็จะฉันน้ำนมที่แม่โคนำมาหยดลงใส่อ่างอยู่เป็นประจำทุกวัน แต่ในครั้งนี้อ่างน้ำนมมีนางกบตายลอยอืดอยู่ ก็คิดรังเกียจฉันไม่ลง พานโมโหความโลภของนางกบขึ้นมาทันที แต่ด้วยความเมตตาที่มีอยู่ในวิสัยของฤาษีจึงบันดาลด้วยอำนาจฤทธิ์ช่วยชีวิตนางกบให้ฟื้นขึ้นมา แล้วได้ทราบความจริงจากนางกบว่านางพญานาคมาคายพิษใส่อ่างน้ำนม นางกบจึงสู้สละชีวิตเพื่อไม่ให้เหล่าฤาษีได้รับพิษจากพญานาค การกระทำอันน่ายกย่องของนางกบได้เปลี่ยนทัศนคติของพระฤาษีทั้งสี่จากเดิมที่มองภาพนางกบนี้เป็นคนที่ตะกละแต่เมื่อรู้ความจริงทั้งหมด ฤาษีทั้งสี่จึงตอบแทนความดีของนางกบ โดยชุบชีวิตให้กลายเป็นหญิงสาว
ขอบพระคุณท่านฤาษีนะเพคะ ที่ช่วยชุบชีวิตหม่อมฉันจากกบให้กลายเป็นมนุษย์ที่งดงามเช่นนี้
พิธีกรรมเปลี่ยนร่างของนางกบเป็นหญิงงามนี้เป็นการนำเอาสิ่งที่งดงามทั้งหลายมาผสมผสานให้รวมเป็นหนึ่งเดียว จะจัดสิ่งที่งามผสมใส่ ให้สิ้นโฉมนางฟ้าสุราลัย เลิศล้ำกว่าไตรโลกา ฤาษีทั้งสี่ดำเนินพิธีกรรมตามคัมภีร์พระเวทอันศักดิ์สิทธิ์เอาร่างนางกบใส่กองเพลิงที่ลุกโชติช่วงด้วยฤทธิ์มนตรา เมื่อร่างของนางกบได้เปลี่ยนเป็นหญิงสาวที่มีความงดงามเลิศล้ำ พระฤาษีทั้งสี่ก็คิดตั้งนางให้กับนางสาวที่ชุบขึ้นมา โดยตั้งชื่อตามชาติกำเนิดของนาง นางมณโฑจึงเป็นชื่อใหม่ของหญิงงามที่ไม่มีใครจะเปรียบได้ การแสดงความกตัญญูของนางกบที่แลกกับชีวิตก็นับว่าคุ้มค่ากับการถือชาติกำเนิดใหม่ พระฤาษีได้นำนางมณโฑไปถวายตัวแก่พระอิศวรบรมเทพ พระอิศวรรับนางมณโฑไว้เป็นนางกำนัลของพระอุมาเทวี ต่อมาในครั้งที่เขาพระสุเมรุเกิดทรุดเอียงจากการที่ยักษ์วิรูฬหกถอดสังวาลนาคขว้างใส่ตุ๊กแกสารภู พระอิศวรประกาศว่าหากผู้ใดยกเขาพระสุเมรุคืนดังเดิม จะบำเหน็จรางวัลตามที่ขอ แต่ก็หาได้มียักษ์หรือเทวดาตนใดสามารถยกเขาพระสุเมรุกลับมาตั้งตรงดังเดิมได้ พระอิศวรจึงนึกถึงทศกัณฐ์ผู้มี 20 มือ ทศกัณฐ์รับบัญชาจากพระอิศวรเข้าช่วยประคองเขาพระสุเมรุให้ตั้งตรงดังเดิม ทศกัณฐ์ได้ทูลขอพระอุมาเทวีไปเป็นอัครมเหสี พระอิศวรรับฟังดังนั้นก็สะดุ้งพลางดำริว่า ชิชะ ไอ้ทศกัณฐ์บังอาจนัก ใฝ่สูงจนเกินศักดิ์ แต่ด้วยทรงออกปากไว้ไปแล้ว ว่าจะทรงยอมยกพระอุมาเทวีให้ทศกัณฐ์ โดยดำริว่าทศกัณฐ์ไม่มีฤทธิ์พอจะพาพระอุมาเทวีไปได้ ซึ่งก็เป็นจริงตามนั้น ทศกัณฐ์พาพระอุมาเทวีเหาะไปได้ไม่ไกลนัก ก็ทนร้อนไม่ไหว ต้องพาลงดิน ความนี้ก็ทราบถึงพระนารายณ์ พระนารายณ์จึงแปลงกายเป็นยักษ์แก่ที่ปลูกต้นไม้ เอาปลายลงดิน เอารากชี้ฟ้า คอยดักรอทศกัณฐ์ เมื่อทศกัณฐ์ผ่านมา ก็กล่าวด่าว่ายักษ์แก่ตนนี้โง่ ปลูกต้นไม้ เอารากชี้ฟ้า แต่ยักษ์แก่ก็ตอบทศกัณฐ์ว่า ตัวท่านนั้นโง่กว่า นางดีๆ มีไม่เอา แต่กลับเอาสตรีที่เป็นพระกาฬต่อญาติวงศ์พงศาคณายักษ์ให้สูญสิ้นที่กรุงลงกา ทศกัณฐ์คิดแล้วก็จริงดังว่า โดยพระอุมาเทวีกายร้อนดังไฟ ถึงถามยักษ์แก่ว่านางดีๆ ที่ว่าคือใคร ยักษ์แก่จึงตอบว่านางมณโฑยังไงเล่า งามเลิศฟ้า ผิวพักตร์ผ่องเพียงดวงจันทร์ ทศกัณฐ์จึงกลับไปเปลี่ยนรับตัวนางมณโฑมาแทน และนี่ก็คือตำนานเกี่ยวกับการกำเนิดนางมณโฑ หากมีข้อผิดพลาดประการใด ก็ขออภัยมา ณ โอกาสนี้ ขอขอบพระคุณทุกการรับชมรับฟัง และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ